ไหว้พระก่อนนอน นี่สอนให้บรรดาลูกหลาน มีหลักใจโดยอาศัยหลักธรรมเข้าเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องป้องกันตัว เป็นเครื่องรักษาตัวเป็นธรรมอบอุ่นใจ เวลาก่อนนอนอย่างน้อยให้ไหว้พระ อิติปิโสสวากขาโต หรือ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน แล้วเวลาจะนอนให้ระลึกถึงคำบริกรรมภาวนา เพื่อให้เป็นพลังของจิตเช่น พุทโธ พุทโธเป็นต้น เรานั่งภาวนาอย่างน้อยได้สัก5 นาที ให้นั่งนึกอยู่กับพุทโธพุทโธ ทีนี้เวลานอนลงไป ก็ให้นึกพุทโธพุทโธ จนกระทั่งหลับนี่ จิตใจเราก็แช่มชื่นเบิกบาน หลับฝันไป ก็ไม่ฝันร้ายฝันน่ากลัวต่างๆจิตใจมีพลัง คุณธรรมนำความรู้ ศีลธรรมและความประพฤติของผู้กำลังศึกษาเล่าเรียน เป็นสิ่งที่เราจะเพิกเฉยไม่ใส่ใจไม่ได้โดยเด็ดขาด แต่ต้องพยายามขวนขวายเข้าประดับตนให้มาก ท่านให้เหตุผลว่า เราจะมีแต่วิชาความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีธรรมเข้าแทรกเสมอ ด้วยการพินิจพิจารณาใคร่ครวญว่าผิดหรือถูกประการใดในการคิดการพูด และการกระทำของตนเอง เปรียบเสมือน รถมีเบรกห้ามล้อ คือมีธรรมนั่นเอง โทษของการศึกษาเพียงอย่างเดียว โดยไม่หมั่นฝึกฝนอบรมใจให้เจริญขึ้นมีโทษดังนี้ เรียนมาเท่าไหร่ ก็เป็นเครื่องมือของความชั่วช้าลามกไปเสียทั้งสิ้นทั้งสิ้น เวลานี้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีธรรมแล้ว ยังไงโลกนี้จะพินาศฉิบหายจริงๆขอให้ลูกหลานทั้งหลายจำเอาไว้ คำนี้อย่าได้ลืม ฝังให้ลึกด้วย เพียงความรู้ทางโลกที่เรียนมา ความรู้อันนี้มันเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหา ให้เอาไปใช้ได้อย่างคล่องตัวคล่องตัว ผู้ที่ล่มจมก็คือเรา เราผู้เรียนมานั้นแหละ มันพาให้โลภให้โกรธให้หลง พาให้ส่งเสริมราคะตัณหามากขึ้นมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นฟืนเป็นไฟทั้งสิ้น ท่านเล่าว่า บางคนมาคุยโวโอ้อวดลืมตัวว่าตัวเก่งทางนั้นเด่นทางนี้ มีหลายครั้งที่ท่านเมตตาตักเตือนให้เป็นคติเครื่องเตือนใจว่า เขามาพูดเรื่องว่าจบด้านนั้นเด่นทางนี้เด่นทางไหนทางไหน ใช้วิชาความรู้เด่นทางความชั่วช้าลามก เด่นทางความลืมเนื้อลืมตัว เด่นทางมี10 เมีย20 ผัวใช้ความรู้ความสามารถเด่นทางนักเลงโตเด่นทางนักเลงสุราทางโกโรโกโส เด่นทางทำลายชาติ เรียนมาเท่าไหร่ มาโก้มาอวดหน้าร้านอยู่เฉยๆตัวล่มจมล่มจม ประพฤติเหลวแหลกแหวกแนว ความรู้สูงเท่าไหร่ยิ่งหยิ่งยิ่งจองหองพองตัวแล้วทำลายชาติทำลายตัวเองไปในตัว ใครอย่าอวดว่าใครเรียนเก่ง มีความรู้ชั้นนั้นชั้นนี้ เรียนมาให้เป็นเครื่องประดับโลกประดับสงสารประดับบ้านประดับเมือง ให้เป็นสรณะแก่นสารแก่ชาติไทยของเรา สมความรู้ที่เรียนมามากน้อยมันถึงถูก ถึงแม้ว่าจบการศึกษา ก็อย่าเลิกราการศีลการธรรม แม้จะประสบความสำเร็จทางการศึกษาขั้นสูงเพียงใดก็ตาม เช่น จบปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์ ธรรม ก็ต้องมีความจำเป็นสำหรับผู้นั้นยิ่งขึ้นไปอีก ท่านเคยอธิบายเหตุผล ย้ำอย่างเด็ดว่า ด็อกเตอร์มีแต่ความรู้วิชาเอามาอวดโลกกันเฉยๆ แต่เจ้าของทำความล่มจมแก่โลก ด็อกเตอร์นี้ใช้ไม่ได้ นั่น เห็นไหมล่ะฟังสิ เราพูดนี้เสียหายไปตรงไหน มันมีอย่างนั้นได้นี่ พูดตามความมีความเป็น แล้วแก้ไขความเป็นอย่างนี้ด้วยการสั่งสอนอย่างนี้ เขาไม่เป็นด็อกเตอร์ เขาครองตัวดี เขาประพฤติตัวดีนั่นเป็นคนดีนะไม่ได้สำเร็จความดีด้วยด็อกเตอร์ แต่ไม่มีธรรมภายในใจนะ ด็อกเตอร์มีธรรมในใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ก็ดี ถ้าเป็นด็อกเตอร์ก็ยิ่งดีนั่นแหละ ยิ่งเป็นผู้สง่างามในปวงชนนะ เรียนมาความรู้สูง มาเป็นตัวอย่างเป็นแบบพิมพ์ที่ดีของโลก ด็อกเตอร์ประเภทนี้เป็นด็อกเตอร์ที่ร่มเย็น ให้ความชุ่มเย็นแก่โลก สมชื่อสมนามว่าเป็นด็อกเตอร์ มีความรู้ชั้นสูง ความประพฤติปฏิบัติดีงามทุกสิ่งทุกอย่างสูงไปตามๆกัน กับความรู้ที่เรียนมา นี้เรียกว่าด็อกเตอร์ประดับชาติ ถ้าอยู่ในชาติไทยของเรา ก็ประดับชาติไทยของเรา ประดับสังคม ประดับทุกแง่ทุกมุม ท่านจึงเปรียบด็อกเตอร์เป็นสองประเภทคือ ด็อกเตอร์เพื่อทำลายชาติบ้านเมืองหนึ่ง และด็อกเตอร์ที่ให้ความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนและชาติหนึ่ง ท่านกล่าวถึงประเภททำลายชาติก่อน ดังนี้ ไม่มีคำว่าอ่อนข้อในเรื่องความชั่วช้าลามก ในเรื่องความลืมเนื้อลืมตัว ไม่มีใครเกินด็อกเตอร์เหล่านี้ เพราะเรียนวิชาความลืมตัวมาตลอดตลอด เพราะกิเลสคือ ความทำคนให้ลืมตัวนี่นะ ถ้ามีธรรมแทรกเข้าไป จะเป็นเหมือนมีสติ มีเครื่องยับยั้งมีเบรกห้ามล้อ จะรู้เนื้อรู้ตัวผิดถูกชั่วดีประการใดแล้ว เอาความรู้นี้พาดำเนินไปเพื่อความสงบร่มเย็นแก่ชาติบ้านเมืองเนี่ยด็อกเตอร์ที่มีธรรมเป็นผู้ให้ความร่มเย็นแก่โลกได้มากที่สุด ไม่มีใครเกินผู้ที่มีความรู้มากละ และมีธรรมในใจ ผู้นี้แหละ เป็นผู้ให้ความร่มเย็นแก่โลกมากที่สุด ตั้งรากฐานบ้านเมืองได้ ก็คือผู้นี้ นำชาติบ้านเมืองให้ขึ้นจากความล่มจมได้ทุกประเภท ก็คือผู้นี้ คำสอนของท่านดังกล่าวข้างต้นนี้ ทำให้ประจักษ์ว่าการศึกษาหาความรู้ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับใด ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน เบื้องต้นกลางตลอดจนถึงระดับสูงสุดก็ตาม ความจำเป็น แห่งการฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้พรั่งพร้อมด้วยคุณธรรม ก็ยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นตามกัน ผู้ที่ตระหนักและเห็นคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ในเรื่องดังกล่าวชัดแจ้ง จึงย่อมมีความเคารพบูชาและเทิดทูนในท่านผู้รู้ผู้สอน และผู้สนใจใคร่ต่อการปฏิบัติธรรม เฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่สามารถปฏิบัติได้อย่างที่ได้สอนผู้อื่น และเห็นผลแห่งการปฏิบัติจนสามารถเป็นสักขีพยานยืนยัน ถึงสาระคุณแห่งธรรมได้อย่างถึงใจ ด้วยเหตุนี้เองท่านผู้มีธรรม แม้ท่านจะมีความรู้วิชาทางโลกสูงล้นฟ้าเพียงใดก็ตาม ท่านย่อมไม่ประมาทธรรม และไม่ประมาทผู้ประพฤติธรรม แต่กลับให้ความเคารพ และถือท่านเป็นสรณะที่พึ่ง ที่ควรเข้าปรึกษาปรารภเพื่อความเจริญในธรรมยิ่งขึ้น และ ย่อมไม่ลืมตัวเผลอไผล ยกเอาวิชาความรู้แบบโลกของตน เข้าข่มท่านผู้รู้ในธรรมปฏิบัติ ผู้ขจัดอาสวะกิเลสให้สิ้นจากใจได้ เพราะวิชาความรู้แบบโลกนั้นจะสูงต่ำล้ำลึกเพียงใด ก็เป็นเพียงความรู้ของนักโทษในเรือนจำท่านเคยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนี้ ดูใจเจ้าของ แน่นอนไหมเวลานี้ ตั้งแต่มหาเศรษฐีกุดุมพี สูงสุดมาคนที่มีกิเลสครอบงำนี้ เป็นความรู้ความเห็นความเป็นอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสครอบงำหัวใจทั้งนั้น เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในวงของกิเลส เป็นความรู้ของผู้อยู่ใต้อำนาจของกิเลส จะรู้ขนาดไหน กิเลสต้องครอบงำอยู่นั่นแหล เป็นความรู้ของนักโทษเรือนจำคือวัฏจักร วัฏจักรนี้ เหมือนเรือนจำครอบความรู้อันนี้ไว้ กิเลสเป็นผู้บงการทุกอย่างทุกอย่าง มันวิเศษที่ไหน ความรู้ของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นความรู้แบบนี้นี่นะ เหนืออันนี้หมดแล้วดูหัวใจเจ้าของนั่น เวลามาเกิด มันก็ไม่รู้สถานที่เกิด เกิดมาจากไหนเกิดมากี่กับกี่กัน เกิดตายมานี้กี่กับกี่กัน พระพุทธเจ้าท่านเห็นหมดนี่แทงทะลุข้างหลังหมด พวกเราแทงไปไหน จะว่ายังไงเกิดมาจากชาติใดภพใด ตกนรกหมกไหมหรือไปสวรรค์ชั้นพรหมที่ไหนมา มันก็ไม่รู้ สถานที่มาของตัวเอง โง่หรือไม่โง่ ปัจจุบันนี้จะไปไหน มันก็ไม่ได้แน่หัวใจนะ ถ้าใจไม่มีหลักเกณฑ์ด้วยธรรมสักอย่างเดียวเท่านั้น ไม่แน่ทั้งนั้น ใครก็ใครเถอะอย่ามาคุย อย่ามาอวดธรรมของพระพุทธเจ้าเลยอย่ามาแข่งธรรมของพระพุทธเจ้าถ้าไม่อยากจม ใจพระพุทธเจ้าใจพระอรหันต์ท่าน กับใจของพวกเราที่เป็นคลังกิเลสนี้ต่างกันอย่างไรบ้าง ต่างกันอย่างพูดไม่ได้เลย จึงเรียกว่าโลกุตรธรรม แปลว่าธรรมเหนือโลก มองดูโลกเห็นหมดทุกอย่าง แต่โลกดูธรรม โลกมองไม่เห็นเห็นแต่กิเลส ท่านยกตัวอย่างเทียบว่า นักโทษในเรือนจำ จะมีความรู้ขนาดไหน ก็ไม่สามารถนำความรู้นั้น ไปเป็นกฎเกณฑ์ปกครองบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นได้ มีแต่พวกที่มีความรู้นอกเรือนจำต่างหาก ที่เป็นผู้ตั้งกฎหมายปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็น อันนี้ก็เปรียบได้เช่นกัน โลกุตระธรรมคือธรรมเหนือโลก คือความรู้เหนือโลกนี้ต่างหาก ที่จะทำโลกให้ร่มเย็น ไม่ใช่ความรู้ที่ถูกกิเลสครอบหัวไว้ พุทธศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ท่านเคยกล่าวว่า พุทธศาสนาเป็นศาสตร์ที่ลึกลับมากที่สุดแต่ไม่มีใครสนใจศึกษาปฏิบัติ จึงไม่มีใครรู้เห็นถึงความอัศจรรย์และความเลิศเลอของศาสตร์แขนงนี้ ผู้ที่เรียนจบวิชานี้ จะเรียกว่าเรียนจบไตรภพหรือจบความรู้ทั่วสามแดนโลกธาตุก็ไม่ผิด ดังท่านขยายความเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า วิทยาศาสตร์เป็นอันหนึ่ง พุทธศาสตร์เป็นอันหนึ่ง วิทยาศาสตร์นี้ไปทางด้านวัตถุไม่ใช่เหรอ ส่วนพุทธศาสตร์นี้ไปได้ทั้งวัตถุไปได้ทั้งนามธรรม คือจิตใจล้วนๆ พุทธศาสตร์เป็นศาสนาที่สังหารได้จริงๆในเรื่องทุกข์ทั้งมวลที่เกิดกับสัตว์ทั้งหลาย สังหารออกจากจิตใจได้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเช่น พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์เป็นผู้หายขาดโดยสิ้นเชิง เมื่อแก้อันนี้ตก เมื่อแก้อันนี้ไม่ตกสามแดนโลกธาตุนี้จะเป็นป่าช้าของสัตว์ทั้งนั้นเลย เกิดตายเกิดตายกองกัน ทุกถมกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยเนี่ย วิชาธรรมจึงเลิศเลอ ไม่มีใครตามได้แก้ได้คาดได้ เรื่องภพเรื่องชาติ ธรรมเท่านั้นที่จะแก้ได้ นอกนั้นไม่ได้ อันนี้เป็นความลึกลับมากของภพของชาติความเปิดเผยคือ การเกิดตายอย่างนี้ด้วยกัน เห็นชัดเจน แต่สาเหตุของมันที่จะพาให้มาเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างไงนี้ ไม่มีใครรู้ได้ไม่มีใคร เรียนรู้ได้เลยล่ะ นอกจากทางด้านจิตภาวนาพุทธศาสนา โลกนี้เป็นโลกที่ลึกลับมาก สัตว์โลกมองไม่เห็นเลย แม้ที่สุดเป็นหมอก็มองไม่เห็น หมอที่เรียนแพทย์เรียนอะไรนี้เป็นวิชาทางส่วนร่างกายกับโรคต่างหาก ไม่ได้เรียนวิชาทางด้านจิตใจ เรียนแพทยศาสตร์เพื่อเป็นวิชาแก้โรคแก้ภัยไปหมดไม่ใช่แก้กิเลส มันต่างกันอย่างนั้นนะ ทีนี้ วิทยาศาสตร์ทางพุทธศาสตร์นี้เพื่อแก้กิเลสโดยตรงโดยตรงไปเลยเชียว จนเข้าถึงจิตศาสตร์ หมดร่างกายนี้เข้าสู่จิต เรียนทะลุถึงจิตเลย แต่วิทยาศาสตร์ทางแพทย์นี้ เขาเรียนจบเพียงแค่นี้ เขาไม่ได้เข้าไปถึงขั้นนั้นนะ วิทยาศาสตร์อันนี้ใครพูดไม่ได้ด้วย พุทธศาสตร์นี่เข้าถึงขั้นจิตศาสตร์นี้แล้ว ไม่มีใครรู้ได้ด้วย ถ้าไม่ได้ทำทางภาคปฏิบัติ รู้ไม่ได้เลย บอกว่าไม่ได้เลยตีบตันขนาดนั้น ถ้าเป็นทางด้านจิตภาวนา เรียกว่าทำทางด้านจิตศาสตร์ล้วนๆแล้ว รู้ตามไปจนถึงถอนรากถอนโคนมันออกได้หมด ไม่เหลือไม่มีเหลือเลยนะ อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านถอน ท่านเรียนจบแล้วเอาอันนั้นมาสอนโลก ที่ควรจะพูดขั้นนั้น ท่านก็ลงถึงขั้นนั้นเลย ผู้ที่ยังไม่ควรได้ขั้นไหนก็ให้อยู่ตามขั้นภูมิของตนของตนไป ที่ควรจะไปได้ก็ถอนไปเลย นี่ท่านเรียนจบ อันนั้นล่ะ พุทธศาสนาเราจึงไม่มีอะไรเลิศเลอเกิน เรียนจบไตรภพว่างั้นเลยนะ จึงเป็นวิชาที่ลึกลับมากที่สุด ไม่มีใครเรียนละ ใครจะเรียนที่ไหนก็ตาม เรื่องโลก โลกเรียนมาจบชั้นไหนภูมิใด มันก็เป็นวิชาของกิเลส วิชาของวัฏจักร มันไม่ใช่วิชาของวิวัฏจักร ถอดถอนภพชาติออกได้เหมือนวิชาธรรม อันนี้สำคัญมากนะ คอมพิวเตอร์กรรม คอมพิวเตอร์ของธรรมมีมาดั้งเดิมแล้ว กรรมของสัตว์ที่ทำลงไปเป็นคอมพิวเตอร์แล้ว พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนแบบเดียวกันหมด คอมพิวเตอร์ของกรรมพากันจำเอานะ คอมพิวเตอร์ของบาปของกรรมมันละเอียดยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้กันอยู่นี้นะ เป็นหลักธรรมชาติหลักธรรมชาติคอมพิวเตอร์ธรรมชาติจดจารึกกันไปในตัวไปในตัวเสร็จคอมพิวเตอร์หลักธรรมชาติที่มีอยู่ประจำสัตว์เกี่ยวข้องกับดีกับชั่วอันนี้มีประจำอยู่ภายในนั้นแล้ว ธรรมชาติเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ในตัวแล้วในการสร้างดีสร้างชั่วบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ต่างๆบรรจุคอมพิวเตอร์อยู่ในตัวของมัน จดเข้าอยู่ในหัวใจในหัวใจเรียบ แล้วยมบาลจะหาที่ไหน คอมพิวเตอร์บอกโดยหลักธรรมชาติแล้ว ตายก็ตูมเลยตูมเลยนี่หลักธรรมชาติไม่ขึ้นกับใคร ใครจะลบล้างไม่ลบล้างไม่มีปัญหา ไม่มีความหมายทั้งนั้นละ ใครอยากเก่งนะ ว่ามีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารป่าป่าเถื่อนๆเอา เวลาตายไป ขาดลงไปปั๊บถึงทันทีเลย ไม่มีนะกิโลกี่กิโลจากนี่ถึงนรกหลุมนั้นหลุมนั้น กี่กิโล ผึงเดียวเท่านั้นถึงเลย เพราะการสร้างในหัวใจเจ้าของมีกิโลที่ไหนเล่า พอตายแล้วก็ตูมเลยถ้าลงนรกลงต่ำก็ตูม ถ้าไปสวรรค์ทางดี ก็ดีดผึงเลย กิเลสตัณหานี่ มันพาให้สร้างความชั่ว หิริโอตตัปปะไม่มีในหัวใจนะ ไม่รู้ตัวนะว่าไปสร้างความชั่วเพราะอันนี้เป็นเหตุ ให้ทำจับเข้าไป มันรู้ทันทีเห็นหมด มันจะออกมาแง่ไหนแง่ใด มันรู้หมด ปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่ เพียงแต่จิตแยบออกมาบอกชัดเจนแล้วบาปออกมาพร้อมกันแล้ว ผู้ทำหลับตาทำอยู่นั้นไม่รู้ว่าบาปว่าบุญเป็นยังไงหลักธรรมชาติคือคอมพิวเตอร์บอกไว้แล้ว ทำดีก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำที่แจ้งที่ลับที่ไหนๆคอมพิวเตอร์มันไม่มีคำว่าที่แจ้งที่ลับ คอมพิวเตอร์จะบอกในนั้นเสร็จเลย ทำมากี่ครั้งกี่หน ไม่ต้องไปหานับคอมพิวเตอร์จะบอกในตัวเสร็จหมดเลย อัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้า แหม ไม่เคยจืดจางเลย ยิ่งไปเห็นคนทำความชั่วช้าลามก ยิ่งสลดใจนะ ถ้าจะเรียกภาษาโลกเรียกว่าหดหู่ไม่อยากดู เพราะว่าเขาจะไปทำกรรมของเขาอีกขนาดไหน มันเห็นชัดๆอยู่คอมพิวเตอร์มันบอกอยู่นั้น คอมพิวเตอร์ในตัวของเขาเองที่ทำมันบอกอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลา ไม่ได้สนใจกับใครละ คอมพิวเตอร์หลักธรรมชาตินี้เป็นอย่างนั้นตลอดมา ใครเชื่อไม่เชื่อก็ตาม